แต่ตอนนี้สิพี่เอคือแบบเต็มที่เลย
มาก ค่ะ
ปั้นใครก็ขึ้นหมดเลย
ค่ะค่ะ
แล้วจับพลัดจับผลูมาเป็นนักปั้นมือทองได้ยังไงพี่เอ
จริงๆก็คือที่บอกน้องสานีว่าอยากเป็นดาราแต่แบบคนเราทุกคนก็จะคิดว่าตัวเองทำได้แต่ในโลกของความจริงแล้วหน้าแค่นี้มันยังไม่ถึง
ค่ะ อืม อืม
มีคนเคยพูดมาว่าถนนหลายเส้นวิ่งสู่กรุงโรมก็เหมือนวงการบันเทิงก็เหมือนกรุงโรมอ่ะคือไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นดาราเลยฉันก็เป็นอย่างอื่นก็ได้ให้ฉันได้อยู่กรุงโรมแล้วก็เราได้ไปเจอพี่อ้ำน้องอ้ำพัชราภา
อืม เป็นดาราอย่างเดียว อืม ก็เรียนด้วยกันไหมคะ
เรียนรุ่นน้องพี่เอ4 ปีอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะแปลว่าพี่เอคือเห็นแววเลยว่าคนนี้เข้าวงการได้
ค่ะ คือน้องอ้ำเราเห็นเขาแล้วเขาก็สวยแล้วก็ตอนนั้นนะคะมีคนมาชักชวนพี่อ้ำไปประกวดสาวแฮกเราก็วิ่งตามเดินตามเหมือนพี่สานี้มีเพื่อนสวยแล้วก็ชอบเดินตามเพื่อนอ่ะแล้วเราก็ไปทุกที่กับเขาอ่ะ
อ่า อืม อ๋อไปเชียร์เขาตามไปเชียร์เขา
ไปเชียร์เขาโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าอาชีพนี้คืออะไรอาชีพอันนี้คืออะไรอย่างวะอะไรอย่างเนี้ยพี่อ้ำก็บอกว่าอย่างนั้นเธอก็มาดูแลฉันสิโดยที่พี่อ้ำบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้เงินเดือนเธอเดือนละ
อืม อืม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 
8,000 อุ้ย 8,000 น้ำมันรถยังไม่พอเลยอ่ะแล้วนางก็บอกว่าอย่างนั้นเธอก็ไปปั้นคนอื่นขึ้นมาด้วยจะได้แบบ
เออเออ
8,000 8,000 หลายๆคนอย่างเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
อ่าใครอีกคะ
มีพี่ป๋อมีโน้ตวัชรบูรณ์
มีปูปยา มีเวียศุกลวัฒน์มีวินทาวิน มีณเดชน์คูกิมิยะ มีหมากปารินมีเคนภูมิภูมิ
โอ้โหพี่เอ
มีโอ้ย
มีแต่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
เต็มไปหมดเลยค่ะ
นักปั้นมือทองปั้นใครก็ดังแล้วที่สำคัญวันนี้เขาจะมาบอกว่าสถานที่ลับที่แบบว่าเฮ้ยคุณไปจิ้มคุณไป
เออ
ผ่าคุณไปดังทุกคนหมอนี่คือใคร
เออ เออ
รอดูเต็มๆตรงนี้จ้ะ มันปัง